สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็นะผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั้มไลค์ ไอ จี นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้กดสมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครสมาชิกที่ด้านขวามือตรงข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะผม ก็การสมัครสมาชิกง่ายๆนะผมแค่เพียงกรอกข้อมูลนะครับผมก็ตามที่ตัวเว็บเขาแจ้งได้เลยนะฮะก็สมัครสมาชิกสมัครสมาชิกฟรีนะครับผม หลังจากที่กดสมัครสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะผม ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะ นี่นะครับผมตัวหน้าโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็ให้เรามาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมก็หลังจากที่เรามาที่หมวดหมู่นี่นะครับผมเราจะใช้บริการอะไรเราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะครับผม Facebook TikTok นะครับผม YouTube มีครบเลยนะฮะวันนี้ผมจะเลือกเป็น ไอ จี นะครับผมก็มากดที่ ไอ จี ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกที่บริการได้เลยนะครับผม ก็เรามาตรงบริการตรงนี้นะครับผมก็ให้เรามาเลือกตัวโปรแกรมนะครับผมผมก็จะแนะนำเป็นอันนี้นะครับผมเป็นนี่ครับผมปั๊มถูกใจราคาถูกที่สุดในไทยนะผมทำงานทันทีนะฮะก็เลือกอันนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเลือกตัวโปรแกรมนะผมเลือกตัวบริการและหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปที่หน้า ไอ จี ของเราเลยนะครับผม นี่นะฮะ พอเราเข้ามาที่หน้า ไอ จี ของเราแล้วนะผมเราก็มาเลือกตัวโพสต์ที่เราจะปั๊มนะครับผมก็ต้องปะต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับผมสำหรับโพสต์ที่เราโพสต์ไปนะฮะถึงจะสามารถปั้มไลค์ได้นะครับผม หลังจากที่เราเช็คแล้วนะผมว่าเราตั้งเป็นสาธารณะแล้วก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับผม เมื่อกดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะผมก็ให้นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะผมของตัวโปรแกรมนะแล้วทีนี้เราก็เลือกปริมาณได้เลยนะผมก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมทั้งราคาถูกนะผมและขึ้นไวด้วยนะผมแล้วก็ปริมาณสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น เลยนะผมต่อโพสต์นะฮะ ก็เราก็จะเลือกกันเลยนะผมผมก็จะเอาสักประมาณ ห้าร้อยแล้วกันนะผม นี่ฮะห้าร้อยนะครับผมสำหรับตัวห้าร้อยไลค์นะเพียงแค่โอ้สักครู่นะครับผม ห้าร้อยไลค์นะผมใช้ค่าบริการแค่เพียงสิบบาทเท่านั้นนะสำหรับตัวนี้นะคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะผมก็แนะนำเลยนะผมสำหรับตัวโปรแกรมตัวนี้นะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะผม หลังจากที่เรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะผมขั้นตอนนี้ก็คือการรอโปรแกรมรันนะครับผมก็ตัวโปรแกรมนี้นะผมค่อนข้างจะเนียนมากๆเลยนะผมสำหรับทุกแพลตฟอร์มเลยนะก็จะเนียนกิ๊บเลยนะผมไม่สามารถที่จะ ไอ้นี่ได้เลยนะผมตัวโปรแกรมยังไม่สามารถตัวจับได้เลยนะผมของทั้ง Facebook และ ไอ จี นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วให้เรามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อก่อนนะครับผม นี่นะฮะเพื่อมาเช็คความถูกต้องนะผม ก็ตอนนี้นะผมกำลังประมวลผลอยู่นะฮะห้าร้อยโพสต์ตรงนี้นะผม นี่นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปดูเลยนะผมที่ตัว ไอ จี ของเรานะผมผมค่อนข้างจะชอบนะผมเพราะว่าอันนี้มันขึ้นรวดเร็วมากนะผมนี่นะฮะขึ้นมาแล้วนะผมคนถูกใจมาห้าร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่ารวดเร็วจริงๆนะผมสำหรับตัวไลค์ตัวนี้นะผมก็แนะนำเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะใช้นะผมตัวถูกใจ ไอ จี อันนี้นะผมก็สามารถสมัครมาที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะผมสามารถเข้าไปลองดูได้นะผมว่าตัวโปรแกรมของเรามีอะไรบ้างนะเพราะว่าตัวโปรแกรมนี้ก็มีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมตอบโจทย์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะผมหรือว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ทั่วไปได้หมดเลยนะผมก็มีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมแล้วก็มีครบทุกรูปแบบเลยนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ